ยู เอ็น ไอ Premium Buffet Suki นะคะ เป็นแบรนด์ที่เราเน้นแต่ความพรีเมียมที่ affordable ไม่ว่าจะเป็นความสะอาด อาหารที่สดใหม่เสมอ แล้วก็การตกแต่งร้านทุกอย่างเนี่ยเราจะให้detail ความใส่ใจถึงความพรีเมียม การเสิร์ฟอาหาร คุณภาพอาหารที่ต้องอร่อยตั้งแต่คำแรกค่ะ เป็นคนเรื่อง เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยทำไปทางอยู่แล้ว คือเราถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่ตัดสินใจเอาน้องเบลล่าเข้ามา แล้วหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาเนี่ยสามารถมาช่วยลดความการสัมผัสของลูกค้าในช่วงโควิดได้ทำงานเร็วขึ้นก็ช่วยให้พนักงานเราไม่เหนื่อยมากขึ้น แล้วก็มีการส่วนร่วมการมีการเล่นกับลูกค้า ลูกค้าได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสนุกร้านนี้trendy ได้มีการแบบใส่ชื่อของแต่ละตัวว่าน้องตัวนี้ชื่อน้องน้องพลอย น้องตัวนี้ชื่อน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนแม้กระทั่งพนักงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้ารู้สึก enjoy กับน้องเบลล่ามาก แล้วสิ่งที่ทำกันในทำก็คือ เราจะเพิ่ม robot ให้มากขึ้น แล้วทุกๆสาขาเราจะขยายออกให้พื้นที่ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับ robot ให้ได้หมด
ช่วงแรกอาจจะมีการติดขัดบ้างสำหรับลูกค้าบางคนที่เขาไม่เคยใช้เทคโนโลยีบางอย่าง แต่เราก็มีการ train พนักงานเพื่อที่จะสอนลูกค้าได้ครับผ่านไปสักพักหรือว่าลูกค้าเริ่มกลับมาครั้งที่สองอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเริ่มได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นเริ่มคล่องเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับหัวใจของ ยู เอ็น ไอ หลักๆนะครับก็จะมองเรื่องของคุณภาพของอาหารอันนี้เป็นจุดเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับบวกกับการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับเราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าประทับใจเมื่อมานั่งอยู่ที่ร้านเรานะครับตอบโจทย์ให้ทุกคำคือรางวัลชีวิตให้กับลูกค้าครับ
ตัว feature ของน้องในนี้คือเป็นในส่วนของวันเกิดมากกว่าครับผม ถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วแจ้งว่าเป็นโปรวันเกิดอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเปิดหุ่นยนต์ ใส่เพลง Happy Birthday เข้าไปครับผม การใช้หุ่นยนต์ตัวนี้เราจะได้ประโยชน์ในการหนึ่งลดเวลาในการทำงานครับผมสองเสิร์ฟให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว เราจะเสิร์ฟไม่ถึงภายใน ห้า นาทีเลย ในตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมน้องเขาจะช่วยเสิร์ฟอ่าได้หลายออเดอร์นะครับผมแล้วก็หลาย ๆ โต๊ะด้วยครับ ประหยัดเวลาในการทำงาน เวลาลูกค้าเขาสนใจเขาก็จะมาจับลูบหัวเล่น แล้วก็ในตัวหน้าจอจะมีการแสดงปฏิกิริยา มีการยิ้มการหัวเราะ หรืออาจจะมีโมโหนิดหนึ่ง อยากแนะนำให้ร้านอื่นได้ลองใช้นะครับ ในตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านแบบบุฟเฟ่หรือว่าจะเป็นร้านแบบ à la carte มันจะช่วย ลดเวลาในการทำงานของพนักงานได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็การบริการลูกค้าก็ประทับใจเร็วขึ้นครับ
แต่หลังจากที่มีหุ่นยนต์เข้ามาแล้วก็คือสามารถช่วยร่นระยะเวลาได้ครับจะใช้เวลาประมาณ สอง ไม่เกิน สาม นาทีต่อออเดอร์หนึ่งครับ ยิ่งมีมากยิ่งดีครับผม ถ้าสามารถมีเป็นหุ่นยนต์นำทางได้ ก็สามารถกดเบอร์โต๊ะได้เลยครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเดินตามหุ่นยนต์ไปลงที่โต๊ะได้เองเลย ครับในส่วนของหุ่นยนต์นะครับ เราสามารถจัดแจงเวลาในการเสิร์ฟอาหารได้ครับ เราจะว่าจะไปให้ไปเสิร์ฟฝั่งโซน A ก่อน หรือว่าจะเป็นเสิร์ฟฝั่งของโซน B ก่อนก็ได้ครับ สามารถช่วยร่นระยะเวลาได้ฮะถ้าสามารถมีเป็นหุ่นยนต์นำทางได้ ก็สามารถกดเบอร์โต๊ะได้เลยครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเดินตามหุ่นยนต์ไปลงที่โต๊ะได้เองเลย